ก็สวัสดีปีมะเส็ง ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ย ได้บุญจากการสวดมนต์ในวันนี้ แล้วก็ให้บุญที่พวกเราทำในวันนี้ ให้รักษาปกป้องคุ้มครองเรา ให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งที่เราเคารพ ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ปกป้องคุ้มครอง ชาวพุทธ ทุกท่าน ก็ขอให้เจริญด้วย จตุรพิธพรชัยสี่ประการ ให้มีอายุ ยืนนานให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้ถามหา อย่าได้มาเบียดเบียนท่านทั้งหลาย ให้เจริญด้วยวรรณะคือมีผิวพรรณหน้าตาผ่องใส ให้จิตใจปลอดโปร่งโล่งสบายจากข้างในสมาธิอยู่ข้างในให้มันออกมาข้างนอก ให้มันผ่องใสทั้งกายและใจ ให้มีความสุข เริ่มจากข้างในใจเหมือนกันให้มีความสุขทั้งภายใน ใจและภายนอก ให้มีโภคะก็คือมีเงินมีทอง มีเงินใช้จ่ายสะดวกสบายให้มีกินมีใช้ ให้มีกำลังเข้มแข็งทั้งกายและใจในการ ต่อสู้ชีวิตในการดำเนินชีวิต ให้มีปัญญาในการแก้ปัญหาสิ่งต่างๆให้มีความเจริญในธรรมก็คือให้ คิดดีพูดดีทำดี ให้ธรรมะคือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยคุ้มครองพวกเราทุกคน ให้มีความสุขความเจริญตลอดปีมะเส็ง ตลอดกาลทุกทิพาราตรีกาลทุกท่านทุกคนเทอญ